เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2567 พบการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เคลื่อนที่ไปหาประชาชนถึงที่ พบการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี การให้ความรู้อบรมอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน การจับฉลากรับเครื่องอุปโภคบริโภคในราคาถูก เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประชาชน พร้อมการบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี กำหนดจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่ 2 วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่ 3 วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ณ สวนสุขภาพสระแก้ว ครั้งที่ 4 วันที่ 4 มิถุนายน 2567 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานเปิดการอบรม โครงการตามแนวทางโครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีการอบรมโครงการหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ โครงการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE และโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก ซึ่งเป็นมติของคณะกรรมการชุมชนทั้ง 26 ชุมชนค่ะ เมื่อเช้าวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ที่ศาลาประชาคม เทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการตามแนวทางโครงการพระราชดำริ ด้านสาธารณสุข โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นางสาวมยุราสุทธิพิบูล รองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี นายวิทูลภักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชน โดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูล รองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวรายงานว่า โดยนโยบายของรัฐบาลได้จัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไป ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามแผนเทศบัญญัติ ปีงบประมาณ 2567 สำหรับการดำเนินงานตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข โดยคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดทำประชาคม เพื่อให้ได้มติที่ประชุมเลือกทำโครงการตามพระราชดำริ ชุมชนละ 3 โครงการค่ะ ซึ่งชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เลือกทำโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข ได้แก่ โครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ โครงการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one และโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก โดยมีการจัดการอบรมจำนวน 3 ครั้ง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในชุมชน เพื่อให้สอดคล้องกับปัญหาและการแก้ไขปัญหาของชุมชน โดยการอบรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกลุ่มงานเวชกรรม สังคม โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช โรงพยาบาลอานันทมหิดล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพรหมมาศ และกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ ด้านนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประธานในการเปิดการอบรมกล่าวว่า จากคำกล่าวรายงานพบว่า โครงการพระราชดำริทั้ง 3 โครงการที่ชุมชนมีมติเลือกจัดทำเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในชุมชนเป็นอย่างยิ่ง ตรงกับความต้องการของประชาชนในชุมชน หวังว่าการอบรมในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน และบรรลุเป้าหมายของโครงการ ก่อนถ่ายภาพร่วมกันและปิดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขประจำปีงบประมาณ 2567 ของชุมชนทั้ง 26 ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีจัดขึ้นพร้อมมอบเงินอุดหนุนชุมชน หมู่บ้านจากการสนับสนุนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้จัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนสำหรับการดำเนินงานตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุข เงินอุดหนุนทั่วไปสำหรับการดำเนินงานตามแนวทางโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขจำนวน 26 ชุมชน ชุมชนละ 20,000 บาท กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแจ้งคณะกรรมการชุมชนจัดทำโครงการพระราชดำริด้านสาธารณสุขจำนวน 3 โครงการ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ซึ่งมติที่ประชุมทั้ง 26 ชุมชน ได้จัดทำโครงการอบรมหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ โครงการรณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one และโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ออกซ่อมแซมระบบไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนนตามชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ใช้การได้อยู่เสมอ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน และเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ออกซ่อมแซมระบบไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้ใช้การได้อยู่เสมอ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของนายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ออกสำรวจ ตรวจสอบ ซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้สามารถใช้การได้อยู่เสมอ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน และเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนนและพื้นที่สาธารณะภายในชุมชน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ อีกทั้งให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี วางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง พื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆ ทั้งถนน ตรอก ซอย พื้นที่สาธารณะ ให้มีแสงสว่างเพียงพอ ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี และประชาชนที่สัญจรไปมา มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และได้รับความสะดวกในการเดินทางสัญจร ลดความเสี่ยงปัญหาอาชญากรรม ซึ่งการให้บริการไฟฟ้าแสงสว่างสาธารณะแก่ประชาชน ถือเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรี หากพบเห็นระบบไฟฟ้าสาธารณะเสียหาย หรือชำรุด สามารถส่งคำร้องมาที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี จะเข้าไปตรวจเช็คและบำรุงซ่อมแซมต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ